แล้วก็สิ่งที่สำคัญในการพูดคุยเรื่องผลงานกับลูกน้องเนี่ย เรื่องอดีตนะครับ อย่าคุยเยอะ คือเพราะว่าบางทีเราคุยสมมติไปนั่งคุยสักครึ่งชั่วโมง คุยเรื่องที่ผ่านมา ยี่สิบนาทีแล้วคุยเรื่องที่จะเอ่อไปข้างหน้าสิบนาที เมื่อไหร่มันจะได้ผลนะครับ คือมันได้แผลมากกว่าได้ผลนะเพราะว่ามัวแต่ไปสะกิดแผลที่ผ่านมาอยู่ นานเกิน พอพูดถึงอนาคตเหลือนิดเดียวตกลงสิ่งที่ควรจะเป็นก็คือ ถ้ามันไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไป ย้อนอะไรหรืออะไรให้มากมาย ไม่ต้องไปสะกิดแผลอะไรมากมายครับ คนบางคนเนี่ย เราถ้าเราอ่านคนออก คนบางคนเขารู้อยู่แล้ว ว่าเขาผิดเขาพลาด และเขาก็พร้อมแก้ตัวอยู่แล้ว ไม่ต้องไปตอกย้ำไม่ต้องไปซ้ำเติมนะ ซึ่งแต่ยกเว้นคนบางคนที่ก็ผิดก็ทำเป็นไม่ผิด ผิดก็ไม่ยอมรับผิดโอเคนั้นนะเป็นคนประเภทหนึ่งแต่ลูกน้องหลายคนเนี่ย ไม่ชอบคือเขาคิดได้รู้ได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วว่าเขาทำผิดเขาพลาดเดี๋ยวเขากำลังแก้ตัวอยู่พี่ไม่ต้องมาตอกย้ำไม่ต้องมาซ้ำเติมไม่ต้องมาสะกิดแผลเดิมให้มันเป็นแผลสดขึ้นมาอีกเราก็ลองคุยอนาคตดูสิว่าเขาได้นำเอาบทเรียนความล้มเหลวในอดีตไปใช้กับอนาคตแล้วหรือยัง ถ้าเราคุยแล้วบางคนเขาเอาบทเรียนไปใช้แล้วว่าเออเดี๋ยวเดือนหน้าผมจะทำนู่นนี่นั่น เราก็ฟังได้นี่ว่าเออแสดงว่าไอ้คนเนี้ยมันเอาความผิดพลาดในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยไปจัดการแล้วนะ ก็ไม่ต้องไปรื้อฟื้นความหลังให้กระช้ำอกช้ำใจเปล่าๆนะครับ ผลงานที่เกิดขึ้นแล้วมันเป็นแค่บทเรียน คือคุยยังไงมันก็ไม่สามารถเปลี่ยนผลงานที่ผ่านมาได้แหละครับ แต่ถ้าเราคุยเรื่องอนาคตมันสามารถ ไปช่วยชดเชยผลงานที่ผ่านมาที่แย่ให้ดีขึ้นก็ได้ การนี้โคชชิ่งคือการ มองไปข้างหน้า การทำให้ข้างหน้ามันดีกว่าเดิม การทำให้ข้างหน้าไปชดเชยกับความผิดพลาดที่ผ่านไปแล้ว